นะครับ ก้อนหินวิเศษนะครับ ก้อนหินวิเศษจะบอกอะไรนะครับ ตอนนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับ ดูนะครับ ก้อนหิน ดูแตกต่างกับก้อนเดียวกันนะครับ ปีหกสามครับ ดูความแตกต่างนะครับ ปีหกสี่ครับ ดูครับ ดูสีครับ ก้อนเดิมๆครับ ก้อนเดียว เรามาดูครับว่าจะบอกอะไรครับ เราก็ดูไปทีละมุมก่อนครับ ก็วันนี้วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เรามาดูครับ เอาแบบรูปชัดเจน ชัดเจน อันนี้อะไรนะพระราชาประเทศอะไรเนาะ เดี๋ยวต้องหาภาพให้ชัดๆกันดูนะครับ เราดูนะว่าเราเคยเห็นที่ไหนบ้าง เดี๋ยวเราก็สังเกตตัวอักษร ตัวเลข บอกหวยถูกตลอดเลยอะไรวะเนาะเอาโอ้ฝรั่งทักมา How are you อ้ว How สบายดี How happy Happy นิดนิด Happy นอก Happy นอกใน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 ผิดหวัง แต่เขาก็บอกว่า ประสบการณ์ชีวิตของเรามีไว้ จดจำ ทุกสรรพสิ่งเรามีเส้นทางเดิน มากมาย ชีวิตของคนเราอ่ะ ไม่มีสิ้นสุดโลกนี้กว้าง ความสามารถของเราอ่ะถ้าเรามีอยู่ในตัว ถ้าเราเอามาใช้แล้วคนไม่เห็นคุณค่า เราก็ใช้กับคนอื่นเผื่อคนอื่นเขาจะเห็นคุณค่า เห็นประโยชน์ใช่ ดีกว่าเราจะมา อยู่กับ อะไรนี่ไหลมาแล้ว ถ่ายข้างบนก่อนครับอู้มาแล้วครับเลขหกเลขหกมาอีกละเลขหก โอ้โหเลขหกมีเลขอะไรนี่ จะบอกว่าเลขก็มาเยอะจังเลย มีหกมาแล้วครับโอ้โห เดี๋ยวต่อไปก็จะถ่ายอีก ข้างบนนะทีนี้ดูก้อนหินดูก้อนหินเดิมๆนี่แหละก็จะถ่ายทีละมุมแล้วก็ดูภาพเอา มีเรื่องราวมากมายที่ให้เราค้นคว้า อยากรู้อะไร เราถามมีภาพบอก แต่เราก็ต้องเรียนรู้ ไปเรื่อยๆวิเคราะห์ สักวันหนึ่งเขาก็จะเห็นคุณค่าของเรา ในเมื่อชีวิตคนจนน่ะ แต่มีความสามารถ แต่คนไม่มองแต่คน ช่วยแล้วก็ช่วยเขาแล้วก็ พอยามเราเดือดร้อนอ่ะ เขาหายไป แล้วเขาก็เปลี่ยนเรื่อง เราไม่ท้อหรอก เพราะ วัฏจักรปีต่อปีต่อต่อปีปีต่อปีปีต่อปี ในเมื่อเราช่วยเขาเนาะ อืมวันนี้วันนี้ดูแค่ข้างนี้ก่อนแต่ยังดูไม่ทั่วหรอกแค่นี้ก่อน ไปขายข้าวแล้ว ขายผลไม้แล้วไปตลาดกันนะ